สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้มีรถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด ติดคีบ pmt มือ 2 นะคะ มานำเสนอนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีรถพร้อมใช้งานนะคะ รถใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือสนใจเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ รถไถฟอร์ดติดคีบ pmt มือ 2 นะคะ รถใช้งานน้อย ราคา สามแสนสามหมื่น บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีรถพร้อมใช้งาน หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าหรือทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ย้ำนะคะ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจเข้ามาทดลองขับได้ค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานียินดีให้บริการ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ